สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับช่อง ไอทีดีมีคำตอบ IT e-learning 24 ชั่วโมงนะคะ สำหรับวันนี้จะแนะนำการเพิ่มและเปลี่ยนภาษาใน Microsoft Word Excel PowerPoint นะคะ ซึ่งบางท่านอาจจะมีการทำธุรกิจ หรือการทำงานที่ต้องใช้ภาษาที่ 3 ที่นอกเหนือจากภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ ในการใช้ในการสื่อสาร หรือติดต่อกับลูกจ้าง หรือกับนักธุรกิจนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาแนะนำการเพิ่มและเปลี่ยนภาษาใน Word Excel PowerPoint เป็นภาษาลาวนะคะ ซึ่งเรามีวิธีการในการทำอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เราเข้าไปที่ Word นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเลือก Option ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะพิมพ์เลือกคำว่าตัวเลือกนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเลือก Language นะคะ แล้วเราก็มาเลือกข้างล่างนี้นะคะ ให้ add a language ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็มาเลือกภาษาลาวนะคะ นี่นะคะภาษาลาว เสร็จแล้วคลิก add ตรงนี้นะคะ ซึ่งภาษาลาวจะขึ้นแล้วนะคะ แต่ยังไม่มีการยืนยันแสดงผล เราคลิกโอเคไปก่อนนะคะ คลิกโอเคนะคะ หลังจากนั้นเราปิดโปรแกรมไปก่อนนะคะ เราก็เปิด Word ขึ้นมาใหม่นะคะ เปิด Word เสร็จเราเข้ามาตรงเมนูด้านล่างนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้เราเลือก Language Preference นะคะ ตรงนี้ก็จะมาแสดงหน้านี้นะคะ เราก็ add ภาษาลงไป แล้วก็พิมพ์คำว่าลาวนะคะ อันนี้ภาษาลาวก็เราก็เลือกคลิก next นะคะ เขาก็จะติดตั้งภาษาลาวลงไปแล้วนะคะ มีภาษาลาวลงไปแล้วเราก็ปิดตรงนี้นะคะ เราก็เปิดหน้า Word ขึ้นมาใหม่ หลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนภาษานะคะ ซึ่งตอนนี้จะเป็นอังกฤษ ไทย แล้วก็ลาวนะคะ ซึ่งเราสามารถใส่ภาษาลาวตรงนี้นะคะ เราก็พิมพ์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาษาลาวนะคะ ซึ่งเราสามารถใช้คีย์บอร์ดที่เป็นภาษาลาวเราสามารถ search ดูได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาษาที่เราเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ นอกเหนือจากภาษาไทยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการเปลี่ยนภาษาใน Microsoft Word Excel PowerPoint นะคะ ซึ่งเมื่อเราทำงานแล้วเราไม่อยากได้หลายภาษาเราอยากใช้แค่ภาษาอังกฤษกับภาษาไทย เราจะทำอย่างไรนะคะสำหรับการ remove ภาษานะคะ ออกจากแป้นพิมพ์ของเรานะคะ เราก็มาเลือกตรงนี้นะคะ ปุ่มตรงนี้นะคะ Language Preference นะคะ แล้วเราก็ มาเลือกภาษาที่เราเมื่อกี้เราติดตั้งไปเราต้องการเอาออกนะคะ คลิกเข้าไปแล้วคลิก remove นะคะ คลิกเข้าไปแล้วคลิก remove นะคะ เท่านี้ภาษาก็จะออกไปนะคะสำหรับใครที่ปุ่มตรงนี้ไม่เจอนะคะ ให้เราเข้าไปที่ language setting นะคะ เราก็จะเจอหน้าตานี้นะคะ หน้าโปรแกรมตรงนี้เราสามารถเพิ่มและลบภาษาที่เราไม่ต้องการได้นะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมคลิปนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ